ทีนี้ประเด็นที่มีการวิเคราะห์กันนะว่าอ้าว บ้านเมืองการเมืองมันจะวิกฤต จนถึงขั้นมีรัฐประหารไหม
เออ
แล้วเศรษฐกิจมันจะวิบัติเหมือนต้มยำกุ้ง
ปีสี่ศูนย์
ถ้าไม่ได้แจกเงินหมื่น
ค่ะ
โดยกู้มาแจกห้าแสนล้านไหมทีนี้นะประเด็นนี้ความเห็นผมนะแล้วก็ข้อมูลนะ
ค่ะ
หนึ่ง การเมืองมันจะไปถึงทางตันถึงขั้นทหารออกมายึดอำนาจหรือไม่เนี่ยนะ
ค่ะ
นะ ความเห็นผมคือ ไม่ถึงทางตัน ตราบใดที่รัฐบาลยังเป็นรัฐบาลสลายขั้วแบบนี้อยู่
ค่ะ ยังจับมือกันเหนียวแน่นอยู่
ไม่เกิดรัฐประหารหรอกครับ
เออ
ถ้ายังเป็นรัฐบาลสลายขั้วอยู่ เว้นแต่ว่าถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับก้าวไกลแล้วไปร่วมกันทำลายสถาบันหลักของชาติอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นอาจจะเกิดรัฐประหารเกินครึ่ง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะอันนี้ความเห็นผมนะแต่ถ้าตราบใดที่ยังเป็นรัฐบาลสลายขั้วแบบนี้อยู่ โอกาสรัฐประหารยากมากมันต้องมีเงื่อนไขหลายอย่าง
ค่ะ
ส่วนวิกฤตเศรษฐกิจมันจะเป็นต้มยำกุ้งหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่สามารถกู้เงินห้าแสนล้านมาแจกหัวละหมื่นได้ ไม่เป็นแบบต้มยำกุ้งนี่ความเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีแต่ยังไม่วิกฤต
อืม
นะฮะอันนี้ฟันธงเลยเพราะอะไร คลังที่ออกมาคาดล่าสุดว่าเศรษฐกิจปีหกหกจะขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ ปีหกเจ็ดจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ อันนี้คลังนะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น คุณภูมิธรรม นายกก็มาบอกว่าเนี่ยรัฐบาลมองเห็นสถานการณ์วิกฤตรออยู่ข้างหน้า นะก็เลยต้องเร่งกระตุ้น
ค่ะ
แต่ผมฟันธงเลยว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่ดีถูกต้องครับและต้องเร่งแก้แต่มันยังไม่วิกฤตมันยังไม่เหมือนต้มยำกุ้งเพราะอะไรทีนี้
ค่ะ
แม้ว่าคลังจะออกมาตัวเลขเศรษฐกิจบอกว่าแค่ หนึ่งจุดแปด นะปีนี้นะปีหน้าแค่ สองจุดแปด มาดูการประมาณการของภาคอื่นๆบ้าง
ค่ะ
วันก่อนให้ดูไปแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ
อา
บอกว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้ว
ใช่
แล้ว World Bank ก็ดีนะสภาพัฒน์ก็ดีธนาคารประเทศไทยก็ดี นะรวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆของเอกชน
ค่ะ
นะทีนี้มาดูเพิ่มเติม Citibank
อืม
Citibank มองว่า จี ดี พี โต สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ รัฐบอกจะโตแค่ สองจุดแปด นะ Citibank บอกโตแค่สามจุดโตโต สามจุดหก
อืม เพิ่มขึ้นนะ
นะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ยังไม่ได้นับ Digital Wallet นะ
ค่ะ
นะส่วนกสิกรไทย กสิกรไทยเนี่ยมองว่า เศรษฐกิจปีหกเจ็ดเนี่ยจะขยายตัวได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ยังไม่รวม Digital Wallet
ค่ะ
ถ้ารวม Digital Wallet จะเป็น สามจุดหก ครับ
ค่ะ
สามจุดหนึ่ง นี่มันไม่วิกฤตหรอก
อืม
เห็นไหมอันนี้เอกชนนะนะเอาดูอย่างภาคส่วนอื่นๆฮะ เอส ซี ซี หรือว่าปูนปูนใหญ่
ค่ะ
นะ ตั้งเป้ายอดขายปีหกเจ็ดนี่นะโต
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้
ยังมองจะโตต่อหน้าเดินทางลงทุนต่อหน้าต่อเนื่อง หรือในภาคอสังหาฮะ ศุภาลัยล่าสุดแถลงแผนปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ตั้งเป้า all time high ฮะ
อ๋อ
นี่ภาคอสังหาครับ
เปิดโครงการใหม่เยอะ
โอ้เปิดโครงการใหม่ยังกับเล่นขายของ
เออ
แล้วคิดว่าคนเหล่านี้เขาไม่ประเมินเศรษฐกิจเหรอ
ค่ะ
นะนี่ครับ แล้วยอดขายปีที่ผ่านมา
อืม
สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านน่ะ
ค่ะ
นี่ศุภาลัยนะ
อืม
นะแล้วบริษัทอื่นๆด้วยรวมถึงแสนสิริของท่านนายกในอดีตด้วยนะ
ค่ะ
นะ แล้วปีนี้แสนสิริทีนี้แผนงานปี สองพันยี่สิบสี่ แสนสิริเนี่ยลงทุนเพียบเลยทั้งตลาดคอนโดตลาดบ้านเดี่ยว
ค่ะ
นะ มีทั้งแบรนด์หรูมีทั้งระดับลงมานะ
อา หลายโลเคชันค่ะ มีที่หัวหิน มีที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ครับ แล้วปีที่แล้วเนี่ยเปิดตัวโครงการเยอะสุดเป็น all time high สี่สิบสี่ โครงการ หกหมื่นห้าพัน ล้านน่ะ
ค่ะ
แล้วปีที่แล้วเนี่ยทำกำไรสถิติสูงสุดเมื่อตั้งบริษัทมา
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีเหรอครับมันจะเป็นเหมือนต้มยำกุ้งเหรอ ถ้าจะเป็นเหมือนต้มยำกุ้งเศรษฐกิจไม่ดีตัวเลขดัชนีพื้นฐานไม่ออกมาแบบนี้ แล้วภาคเอกชนเขาจะขยับลงทุนกันแบบนี้หรือ แต่เศรษฐกิจไม่ดีใช่ ไม่ดีในกลุ่มบางกลุ่มเช่นกลุ่มที่เจอการแข่งขันจากโลกออนไลน์
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นตลาด
ใช่
พ่อค้าแม่ค้าไปเดิน
จ่ายค่าเช่าไม่ไหว
นั่งตบยุงอยู่ตอนนี้เพราะคนเดินน้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ท่านนายกต้องรีบไปช่วยเขา ต้องรีบไปช่วยเขาแล้วมันไม่จำเป็นต้องกู้มาห้าแสนล้านอันเนี้ย
ค่ะ
ทำได้เลยคนละครึ่งก็ได้
อืม
อ่ะหรือช่วยเหลือเรื่องอื่นก็ได้อะไรก็ว่าไป ไม่ใช่เอาไปผูกไว้ต้องกู้ห้าแสนล้านเอามาแจกดิจิตอลวอลเล็ตจึงจะเป็นเหมือนยาสารพัดนึกแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แจกไปแบบนั้นแน่นอนอ่ะมันฟู่ขึ้นมาหมด แต่หลังจากนั้นล่ะเป็นหนี้คาอยู่ห้าแสนล้าน
ค่ะ
ปีถัดๆไปล่ะ
ใช้อีกกี่ปี
อะไรจะเกิดขึ้นทีนี้
ค่ะ
อันนี้ด้วยความห่วงใยนะและด้วยความหวังดีนะฮะ ขออนุญาตมองต่างมุมกับรัฐบาล ขออนุญาตสนับสนุนความเห็นของท่านผู้ว่าแบงค์ชาติว่าถ้าอยากให้ จี ดี พี โตสูงกว่าเดิม จี ดี พี โตต่ำเนี่ยเป็นปัญหา
อืม
ไม่ใช่วิกฤตแต่เป็นปัญหาที่ควรแก้แต่จะแก้ด้วยการแจกเงินไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องแก้ด้วยการเพิ่มผลิตภาพหรือความสามารถในการผลิต จึงจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเพิ่มราคาสินค้าที่ขายได้เพิ่มรายได้ของคนในประเทศแล้วมันจึงจะโตสูง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ไปแจกเงินโดยกู้มาแจก เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจยังไม่ดีถูกต้องต้องรีบแก้ด้วยไม่ใช่ไปรอจะกู้เงิน เศรษฐกิจไม่ดีต้องแก้ทันที แต่ ถ้าไม่ได้กู้เงินห้าแสนล้านมาแจกก็ไม่ถึงกับวิกฤต นะอย่าเอาวิกฤตการเมืองของรัฐบาล มาเป็นวิกฤตของประเทศ
นี่ย้อนคำคุณภูมิธรรมเลยนะ
เออเนี่ย
คุณภูมิธรรมก็บอกว่าอย่าเอาการเมืองเข้ามานะคะ
ก็อย่าเอาวิกฤตของพรรคการเมืองแล้วกันทั้งนั้น
เออใช่
มาเป็นวิกฤตของประเทศ
ค่ะ
นะอันนี้ด้วยความห่วงใยและด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ส่วนพรรคภูมิใจไทยล่ะทีนี้อ้าวจะรอดไหม ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีคุณศักดิ์สยาม
ค่ะ
นะยังคง ถือครองหุ้นหจก.
อืม
แล้วก็วินิจฉัยก่อนคุณพิธาหนึ่งสัปดาห์นะแล้วภูมิใจไทยเนี่ยต้องชมสปิริตไม่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยทั้งก่อนและหลัง น้อมรับคำตัดสิน แต่ทีนี้ มันจะมีผลว่าเอ้ยต้องถูกยุบพรรคด้วยไหม
ค่ะ
นะมันมีอีกหลายประเด็นเช่นเรื่องหุ้นเรื่องเงินบริจาค
ค่ะ
นะ เมื่อวานนี้มีรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัย อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้ความเห็นเรื่องนี้ฮะ โอกาสว่าภูมิใจไทยจะถูกยุบหรือไม่ จากความผิดของเลขาธิการพรรคก็คือคุณศักดิ์สยาม
อืม
นะ ดรยุทธพรบอกว่า กรณีนี้แม้ศาลจะให้ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแต่เป็นความผิดเฉพาะตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรค หรือคณะกรรมการบริหารพรรคไปยื่นยุบพรรคไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการกระทำ ทางการเมืองของพรรคที่จะไปยุบพรรค
ค่ะส่วนเรื่องที่บริษัทนะที่มีความสัมพันธ์กันเข้ามาบริจาคเงินให้พรรคที่มีการบอกว่านี่จะเป็นชนวนให้พรรคถูกยุบ ต้องขอเห็นต่างนี่อาจารย์บอกนะคะเพราะจำได้ไหมเมื่อก่อนมีพรรคการเมืองหนึ่งจัดโต๊ะจีนแล้วมีการไปร้องกกต.สุดท้ายกกต.ยกคำร้องเรื่องเงินบริจาคถ้ามันไม่ได้มาจากการฟอกเงินไม่มีปัญหาถึงยุบพรรค
อืม
และอย่าลืมค่ะว่าการยุบพรรคความผิดที่เกิดขึ้นต้องทำในนามของพรรคกฎหมายชัดเจนแล้วเมื่อก่อนมีการจ้างพรรคเล็กโดยนักการเมืองแล้วไปถึงยุบพรรคเพราะใช้กฎหมายเก่าแต่ทุกวันนี้ชัดว่าความผิดนั้นผู้บริหารพรรคต้องรู้เห็นด้วยอย่างพร้อมเพรียงไม่ใช่ทำผิดคนเดียวแล้วไปยุบทั้งหมดส่วนการยุบพรรคอนาคตใหม่ศาลท่านมองเรื่องนิติกรรมอำพรางและการบริจาคเงินเกินสิบล้านบาทซึ่งทำไม่ได้แต่ศาลไม่ได้สนใจเรื่องที่มาของเงินบริจาคตอนนั้นสนใจวิธีการและจำนวนสรุปคือเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่ถูกยุบค่ะ
อืม อันนี้เป็นความเห็นของดรยุทธพรอิสระชัยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคการเมือง
ค่ะ
นะฮะ